สวัสดีจ้ากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ นี่แวบมาก่อนแวบมาคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยว <laughs> ไปทำอย่างอื่นต่อ เหมือนเดิมนะครับ หลังเกมลอสแอนเจลิสเลเกอร์นะครับ วันนี้ก็เรียกว่า โกงความตายได้ไหมหรือว่าเรียกว่ารอดตายดี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์รอดตายแล้วกัน ทั้งที่เล่นในบ้าน เปิดเกมมาเนี่ย Orlando Magic เล่นได้ดีกว่า Paolo Banchero Franz Wagner Jalen Suggs โอ้โห แต่ละตัวทีเด็ดทั้งนั้น ส่วนลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ย กว่าจะตั้งลำได้เนี่ยก็เป็นชุด 2 และกลับมานำแปลกนะเลเกอร์เนี่ย quarter แรกเนี่ยชุดตัวจริงมักจะเล่นไม่ค่อยดี กว่าจะเล่นดีเนี่ยตัวสำรอง พอเล่นดีเสร็จปุ๊บ พลิกกลับมานำ quarter แรก เปิด quarter 2นำเป็น 10 แต้ม ไอเราก็คิดว่าเฮ้ยวันนี้ชิวๆวันนี้จะได้ดูพวกตัว 2 ตัว 3 เล่นบ้าง แต่กลายเป็นว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งนำเป็น 10 แต้ม Orlando Magic เขาเปลี่ยนแกรี่แฮร์ริสลงมามือ 3 แต้ม แล้ววันนี้พี่แกยิงแบบมือติดไฟเลยนะ แกรี่แฮร์ริสเนี่ยยิง 6 ไม่พลาดเลย 3 แต้มยิงลงไป 5 ลูก field goal 100%นะครับสำหรับแกรี่แฮร์ริสเนี่ยคือจุดเปลี่ยนของเกม เพราะว่าแกรี่แฮร์ริสเนี่ยพอเขายิงติดๆกันมาจาก Orlando Magic ตาม 10 แต้มพลิกกลับมานำจบ quarter 2 Magic นำเข้าสู่ quarter 3เล่นกันไปเล่นกันมาก็ไม่ค่อยดีอ่ะก็กลายเป็นผัดกันนำผัดกันตามเลเกอร์กลับมาแซงนำนิดนึง quarter ที่ 4 ก็เบียดกันไปเบียดกันมา แล้วก็ท้ายเกมเนี่ย ก็เป็นเลบรอน quarter ที่ 4 เนี่ย คือก่อนหน้านี้สำหรับมุมผมนะ ผมมาหงุดหงิดกับ deangelorussell อ่ะผมรู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีประมาณนึงใน2 quarter ที่ผ่านมาแต่ว่าเขามีดูมันมีความขี้เกียจดูมีความไม่ขยันไม่ aggressive แล้วก็แบบเสียบอลง่าย โดนเขี่ยง่าย จ่ายบอล turnover run เกมไม่ได้ ผมโคตรหงุดหงิดกับดีโลเลยอ่ะ ดีที่ quarter ที่ 4 เขายิง 3 แต้มสำคัญลง เลยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ชนะเกมนี้ แล้วก็เรารู้สึกว่า มิติของเลเกอร์มันน้อยมากๆ สุดท้ายแล้วเนี่ย LeBronJames ยังเป็นต้องเป็น the แบกของทีมนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์พลิกแซงท้ายเกม กลับมาชนะได้ด้วยสกอร์ 106-103 นะครับ สถิติที่ต้องพูดถึงนะครับ วันนี้สถิติภาพรวมเนี่ยไม่ดีเลย rebound สู้ไม่ได้ เปิดเกม fast break ไม่ได้ วันนี้ Orlando Magic ทำเกม fast break ได้ดีกว่าทำได้ 11 แต้มเลเกอร์ได้ 7 แต้ม และก็ second chance นะครับ ผมจะบ่นทุกเกมนี่คือเกมที่ 4 แล้วนะครับ ที่เลเกอร์แพ้ในการ rebound เกมรุก เกมนี้ Orlando Magic Second Chance ได้ไป 20 คะแนน ซ้ำดาบ2เนี่ยได้ 20 คะแนนเลเกอร์ได้ 4 แต้ม ตรงนี้ต้องแก้ไขนะครับ แล้วก็ 5 ประเด็นเด่นหลังเกม โอเค ภาพรวมเนี่ยถ้าประเด็นเด่นหลังเกมเนี่ยคนที่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมนี้ ก็อาจจะต้องยกให้ deangelorussell เพราะว่า quarter ที่ 4 เนี่ยทำ 12 คะแนน แล้วก็ภาพรวมของเกมเนี่ยมี 28 คะแนน เป็น the แบกของทีมคนหนึ่งเลยก็ว่าได้deangelorussell นะครับ เกมนี้มี 28 คะแนน มี 8 assist แต่ว่า field goal โดยรวมเนี่ย 71% ต้องยกให้เขา แต่อย่างที่ผมบ่นไปแหละผมรู้สึกว่า ผมอยากเห็น ความขยันในการเล่นระหว่างเกมมากกว่านี้ ความเอาแน่เอานอนให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็บางลูกเนี่ยยิงจังหวะไม่ได้ดีนะ แต่ว่าเพียงแค่มันลง ผมรู้สึกว่าdeangelorussell ตอนอุ่นเครื่องมันดูอะไรหลากหลายกว่านี้ ผมอยากให้เขากลับไปอยู่ในเลเวลนั้น แล้วก็หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเขาเหมือนเลี้ยงบอลแล้วโดนเขี่ยบ่อยอะไรเงี้ย ผมว่า มันก็น่าเป็นห่วง แต่ว่าถ้าเล่นในเกม quarter ที่ 4 เนี่ย เล่นเนี้ยบๆยิงให้ลง ฝากบอลไปอยู่ที่ว่างรอจบสกอร์ทำประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้ว ก็เกมนี้นะครับก็ต้องยกให้deangelorussell ซึ่ง เขาก็บอกนะว่าตอนนี้มันเป็นต้นฤดูกาลอยู่ทีมเนี่ยมันก็ต้องแบบปรับจูนกันมันเพิ่ง 3-4 เกมเอง ทีมกำลังพยายามหาจุดลงตัวที่สุดอยู่ ผมเข้าใจนะ มันเป็นทีมใหม่ผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยเกินครึ่งทีมด้วยซ้ำเข้าใจเรื่องการจูนและโค้ชเนี่ยก็คงพยายามหาจุดที่ลงตัวที่สุดตรงนี้เข้าใจได้นะครับ ประเด็นที่ 2 การดู Orlando Magic ผมรู้สึกว่า ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ลำบากของ Lakers เพราะว่าทีมดีๆขึ้นมาเยอะ ถ้า Lakers ยังใช้ตัวหลักหนักๆอย่างนี้ ท้ายเกมยุบท้ายฤดูกาลน่าจะยุบนะครับ ถามว่าเมจิกเนี่ยถ้าดูในสนามเนอะตอนแรกเนี่ย paolobanchero เนี่ยเด่นมาก ดูในสนามนะ พอมาดูสถิติมี 9 คะแนน มี 5 rebound มี 5 assist field goal 28%ก็ ไม่ได้ดีเหมือนตาที่เราดูแหละเมื่อสถิติออกมานะ มันจะมีต้นเกมอ่ะเขาเล่นได้แต่ท้ายเกมเนี่ยก็โดนเดวิดป้องกันได้ดีอันนี้ต้องชมท่านผอ.ฟรานซ์ วากเนอร์ได้ 16 คะแนน ถือว่ามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับแวนเดลคาร์เตอร์มี 10 คะแนน มี 8 rebound แล้วก็จาเลนซักเล่นเรื่อยๆ แต่โดดเด่นมี 15 คะแนน มี 2 assist มี 8 rebound มาเคฟอล อดีต draft สูงที่ตอนนี้เหมือนกลับมาเกิดใหม่ มาเคฟอลเนี่ยมี 14 คะแนน 8 assist ทำได้ดีนะครับ การ์ดตัวสำรองอย่างโคแอนโทนีก็เล่นได้ดี แล้วก็แกรี่แฮร์ริสผมอยากบอกตรงๆเลยนะ พูดตรงๆในฐานะมันเป็นหลังเกม Lakers ผมรู้สึกว่า Lakers ไม่ควรจะสูสี ถ้าแกรี่แฮร์ริสไม่ผีเข้าขนาดนี้ เกมนี้นะครับมันไม่ควรมาถึงขนาดนี้เลย ถ้าแกรี่แฮร์ริสไม่ผีจับยัด แกรี่แฮร์ริสยิง 6 ลง 6 3 แต้มยิง 5 ลูกลงทุกลูก แล้วก็ field goal 100%ได้ 17 คะแนน ถ้าตัดแกรี่แฮร์ริสออกไปคนหนึ่งยังไง Lakers ก็ชนะประมาณ 10 แต้ม ผมรู้สึกว่าที่เกมมันหน่วงๆมาถึงตรงนี้ ผมว่าแกรี่แฮร์ริสเป็นส่วนสำคัญนะครับ ประเด็นที่ 3 เข้าสู่ช่วงบ่นอย่างเต็ม 100%นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลย ผมจะเล่าให้คุณฟังนะครับ ประเด็นที่3เนี่ยบ่นอย่าง 100%ผมรู้สึกว่า คือจริงๆเนี่ยคนถ้าตามดูหลังเกมมาตลอด คนที่ผมเห่อที่สุดในฤดูกาลนี้อาจจะเป็นทอเรียนสปินผมเห่อที่สุดเลย ผมชอบเขา แต่ว่าเกมวันนี้ทอเรียนสปินมี 4 คะแนน ยิง 4 ลง 1 field goal 25% 3 แต้มยิงไม่ลงเลย rebound ไม่ได้เลย assist 1ครั้งลง 26 นาที เราจับเขามา 4 เกม เราจะเห็นได้ว่าทอเรียนสปินเป็น role player อย่างแท้จริง เขาจะดี 1 เกม หาย 1 เกม แล้วก็เกมที่แล้วก็กลับมาดี เกมนี้ก็หายอีกแล้ว ผมรู้สึกว่าทอเรียนสปินเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็เกมก่อนเนี่ยยิง 3 แต้มเป็นกระบุง เกมนี้ 3 แต้มไม่มีเลย มันทำให้ผมรู้สึกว่า ทีมเนี่ยมันต้องการตัวยิง ซึ่งทอเรียนสปินเนี่ยก็ไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้ แล้วก็ มันก็เลยและอีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตอะทอเรียนสปินเนี่ย จุดอ่อนของเขาเนี่ยนั่นคือการป้องกันคนไม่มีบอล ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ย แบบเหมือนมันเพิ่งมาทีมใหม่อะเนอะเขาอาจจะสื่อสารกันไม่ดีเขาป้องกันจับผิดช่วยบางทีแบบเหมือนทีมอยากให้สลับตัวประกบ แกก็ไปช่วย ทีมอยากให้ช่วย แกก็ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการป้องกันคนไม่มีบอลของทอเรนสปินเนี่ย ยังไม่ดียังไม่ถูกใจผมแล้วกัน ผมรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะต้องแก้ไขต่อไปนะครับ เจ้าหนูออสตินลีฟ เจ้าหนูออสตินลีฟในเกมวันนี้มี 11 คะแนน ยิง 12 ลง 5 field goal 41 41%สวยอยู่นะ 3 แต้มยิง 4 ลง 1 field goal 25%แต่ว่ามี3 turnover แล้วก็เมื่อเนี่ยมันคือตอนนี้ ออสตินลีฟอะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ทีมตรงข้ามพยายามเจาะทางแกมาตลอดนี่ 4 เกมแล้วยังโดนแบบเดิมเสมอนะครับ สิ่งที่ได้จากออสตินลีฟเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่รู้สึกว่าอย่างหนึ่งก็คือเมื่อต้องไปปะทะในเกมรับอะเกมรุกเนี่ยคือนึกออกไหมว่าถ้าคุณเล่นเกมรับเนี่ยเกมรับปุ๊บคุณก็จะเหนื่อย ประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุกคุณก็จะตกลง ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบต่อลีฟแบบไม่มีสถิติ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยบทบาทในการเล่นเนี่ยพอมีทอร์เรนสปินเข้ามามีดีโลมี AD มีเลบอนอย่างเงี้ย เราเหมือน เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปตอนปีที่ลีฟเข้ามาแรกๆเขายังไงก็เป็นมือ 2 มือ 3เนอะแต่เรารู้สึกว่าณวันนี้มันเหมือนเขาไปเป็นมือ 4 แล้วเขายังคำหาจุดไม่เจอแล้วเขาก็ ไม่เฉียบคมมีความผิดพลาด มีความเสียดายอ่ะยิงไม่ลงอ่ะ เราเห็น กายภาพของเขาอ่ะภาพแบบภาษากายของเขาอ่ะเขาตอบมาเหมือนเขาก็หงุดหงิดกับสิ่งที่เขาเกิดขึ้นหงุดหงิดกับสิ่งที่เขาทำไม่ได้นะ ก็ เอาใจช่วยเจ้าหนูออสตินลีฟผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับมาได้อย่างแน่นอน 100%ผมมั่นใจนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 4 ผมรู้สึกว่า ลุงเจมยังเป็น the แบกของทีมนะครับเลบรอนเจมในเกมวันนี้ช่วงท้ายเกม quarter ที่ 4 เราจะเห็นเลยว่าเวลามีเลบรอนกับไม่มีเลบรอนเนี่ยความนิ่งของเกมมันจะต่างกัน เวลามีเลบรอนเขาสามารถจบสกอร์ด้วยตัวเองได้ทำให้เกมนิ่งได้ create เกมได้ ผมรู้สึกว่าในชุดเนี้ย ยังไม่มีคนเป็นแบบเลบรอน สมัยก่อนยังมีลอนโด สมัยก่อนยังมีอ่ะปาดุกอ่ะพี่ดุกเดนิสชูเดอร์ก็ยังพอทำได้ ผมรู้สึกว่าชุดเนี้ยเหมือนมันหลงหลงไปอ่ะมันขาดไปนิดนึง เกมวันนี้เลบรอนมี 19 คะแนน มี 4 assist มี 3 rebound มี 5 turnover แต่ว่าช่วงชี้เป็นชี้ตาย quarter ที่ 4 เขาทำได้ดีมาก อันนี้ต้องยอมรับนะ ท่านผอแอนโทนีเดวิสคือ เกมนี้ผมรู้สึกว่าเปาโลบันเคโลเนี่ยเหมือนได้วัดกับเดวิสว่าเฮ้ยผมก็แจ๋วเหมือนกันนะ แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยเดวิสก็ยังเป็นผู้เล่นมาตรฐานสูงมี 26 คะแนน 19 rebound ผมรู้สึกว่าถ้าเลเกอร์ในวันที่มันระส่ำแบบนี้นะ แล้วไม่มีเดวิสที่เล่นมาตรฐานแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าเละ คือตอนนี้เวลาเลเกอร์เนี่ยยิง 3 แต้มยิง 3 แต้มมีเดวิสช่วย rebound หรือไม่รู้แบบมันจะมีบางช่วงที่เลเกอร์แบบตันแบบ 2-3 นาทีไม่ได้แต้มอ่ะ เพียงแค่คุณส่งให้เดวิสเขาจะสามารถทำบางอย่างที่พิเศษได้เสมอ ผมรู้สึกว่าก็ใช้แกบุกเป็นตัวหลักไปแหละ ใช้แกเป็น option แรกพยายามแล้วก็บอกเดวิสว่าอย่าแบบอย่า pick and pop ไปเยอะยิงระยะกลางก็ได้ ไปเล่นใต้ห่วงก็ได้ ผมรู้สึกว่าเขายังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โหดมากๆสำหรับผมนะ แล้วก็ ฝากสำหรับแฟนเลบรอนนะครับ จริงๆเนี่ย ก่อนเกมมีรายงานออกมาว่า ทีมงานเนี่ยอยากจะพักเลบรอนเจมส์เพราะว่าเลบรอนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บข้อเท้า ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเลบรอนก็มองว่าเอ้ยมันเหมือนพักไม่ได้เนอะแล้วเขาก็เช็คความฟิตสุดท้ายว่าเล่นได้ ทั้งที่เขามีอาการบาดเจ็บข้อเท้าแล้วมันเป็น 2 เกมติด ควรจะพักลุงเจมส์นะ แต่ลุงเจมส์เนี่ยก็ฝืนลงเล่นช่วยทีม ก็ต้องยอมรับตามตรงนะ ถ้าไม่มีเลบรอนเนี่ยเกมนี้ก็จะแพ้เช่นกันนะครับ ส่วนอีก 2 คนที่ทำได้ดีเนี่ยนั่นคือคริสเตียนวูดคริสเตียนวูด เป็นคนที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดตอนต้นฤดูกาลแต่พอเริ่มฤดูกาลมาละเอ้ยหมดห่วงตัวนี้เกมรุกใช้ได้ จบเกมล็อบพินิก้าเนี่ยเข้ามากอดเข้ามาดีใจกับแกนะว่าที่แกทำผลงานได้ดี เกมนี้คริสเตียนวูดมี 9 คะแนนนะครับ แล้วก็มี 9 rebound ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวสำรองที่ใช้การได้เกฟวินเซนต์เกฟวินเซนต์เนี่ยอยากจะบ่นนิดนึง เกฟวินเซนต์เนี่ยมี 9 คะแนนนะครับ แล้วก็มี2 assist ซึ่งยิง 3 แต้มยิง 3 ลง 1 ดูเกฟวินเซนต์มา 4 เกมแล้ว ยังทำแต้มไม่ทะลุ 2 หลักเลย แล้วก็รู้สึกว่า คือ เลเกอร์มันเป็นอะไรวะทำไมผู้เล่นที่ย้ายมาที่ก่อนหน้านี้มันยิง 3 แต้มแม่นๆอ่ะผมเคยบอกตอนอุ่นเคยว่าเฮ้ยเกฟวินเซนต์เนี่ยไม่ต้องห่วงนี่คือ 3 แต้มธรรมชาติแบบยิงโดยธรรมชาติยังไงก็ไม่มีปัญหาต่อให้ไม่มานัดนึงเดี๋ยวนัดอื่นมันก็ต้องมาเพราะมันเป็น 3 แต้มแบบ 3 แต้มแบบมาตรฐานน่ะแต่ว่านี่คือเล่นมา 4 เกมคือแบบ การยิง 3 แต้มคือไม่ดีเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันลืมวิชายิง 3 แต้มไว้ที่ไมอามี่ฮีทปะวะช่วยไปเอาคัมภีร์ไอ้3แต้มนั้นน่ะกลับมาทีซึ่งถามว่าโดยรวมเนี่ยเกมยังใช้ได้ไหมผมว่าเกมใช้ได้นะเกมรับเล่นได้ดีครองบอลเหนียว turnover ยากเหลือแค่ 3 แต้มเท่านั้นถ้า 3 แต้มกลับมาเนี่ยจะช่วยทีมได้เยอะมากๆสำหรับผมนะผมมองว่า ปัญหาของเลเกอร์ ในเกมวันนี้ คือวงนอกเนี่ยบอดมากวงนอกยิง 27 ลง 8 field goal 29% ไว้ใจใครไม่ได้เลยออตติลีฟได้ลูกหนึ่งทอร์เรนซ์สปินไม่มาคนอื่นก็ยิง 3 ลง 1 ยิง 4 ลง 1 ไม่ได้มีตัวที่ยิงแบบ 40% เลยสักนิดหนึ่งผมมองว่าตรงนี้คือปัญหาของเลเกอร์คนที่ยิงแตะ 40% เนี่ยก็มีแค่ดีโลคนเดียวซึ่งน่าจะต้องแก้ไขต่อไปนะแคมลิดดิกเกมวันนี้ได้ลงเล่นเยอะขึ้นก็ไม่ได้โชว์อะไรนะครับประเด็นสุดท้าย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมก็เกิดพุทธิไอเดียนะครับผมก็เกิดว่านั่งดูเกมไปเนี่ยผมก็นั่งคิดว่าเฮ้ย จะทำยังไงให้มันลงล็อกว่าจะต้องแบบ ใครมันจะทำให้เลเกอร์สมบูรณ์ผมรู้สึกว่าอันนี้เราเถียงกันได้ในคอมเมนต์เลยนะ ผมรู้สึกว่า ถ้าความคิดผมอะ ผมรู้สึกว่ากลับไปใช้ชุดที่เล่นเพย์ออฟปีที่แล้วทอร์เรนซ์ ปินเกมรับยังมีรอยรั่วแบบที่ผมบอกไป drop ไปก่อน เอาจาเลตแวนเดอร์บิลกลับไปเล่นเป็นตัวรับแล้วพอจาเลตแวนเดอร์บิลกลับไปเล่นเนี่ยจาเลตแวนเดอร์บิลจะคอยเกาะผู้เล่นที่ทำแต้มที่เก่งที่สุดของฝั่งตรงข้ามปัญหาจะโดนสลับตัวประกบมาไล่บี้ลีฟมันอาจจะลดลงเพราะว่าจาเลตแวนเดอร์บิลเป็นคนที่ป้องกันได้ยอดเยี่ยมให้คิดแค่นี้ก่อนถ้าลีฟโดนแบบโดนเจาะน้อยลงโดนกระทุ้งน้อยลงเหมือน save ลีฟไปในตัวเอาจาเลตแวนเดอร์บิลมาเล่นป้องกันก่อนแล้วก็จาเลตแวนเดอร์บิลเนี่ย เราก็ยังไม่เห็นเลยว่าเขาไปเติมอาวุธมาเนี่ยดีขนาดไหนถ้าอาวุธเขาโหดเนี่ยก็ถือว่าของแท้เลยและอีกข้อหนึ่งก็คือตอนนี้เหมือนที่ผมบอกไปอ่ะ ถ้า 5 คนของเลเกอร์เนี่ย AD ก็บทบาทเยอะเลบอนก็บทบาทเยอะดีโลก็ต้องการบอลเยอะลีฟมันก็เลยไม่มีบทมันก็เลยสเปสเปออย่างเงี้ยถ้าอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ไอ้ทอร์เรนซ์ปินเนี่ยก็ต้องการการยิงอีกใช่ไหมเกมหนึ่งก็ต้องยิงประมาณ 5-6 ลูกกับทอร์เรนซ์ปิน ตัดทอร์เรนซ์ปินเป็นจาเลตแวนเดอร์บิล เอามาป้องกัน แล้วก็เกมรุกเนี่ยบางทีบทของบิลไอจะบทของจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยอาจจะไปตกที่ลีฟมันอาจจะฟื้นคืนมาก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคิดเห็นอย่างไร แล้วก็อีกอันนี้ก็อยากถามแล้วกันว่าถ้าแบบจะใช้ทอร์เรนสปินต่อไปเป็นตัวจริง หรือจะเอาจาเรตแวนเดอร์บิลเป็นตัวจริง อันนี้ก็คอมเมนต์มา เพราะว่าแชร์ไอเดียกันเนอะผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงกับออสตินลีฟให้เขาดีขึ้น ก็คิดไม่ออกเช่นกัน แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่า ตอนนี้ เหมือนการ์ดที่เรามีอ่ะมันมีดีโล มันมีเกฟมันมี ดีโลเกฟแล้วก็ลีฟเนอะสามคนนี้มิติบาสมันค่อนข้างคล้ายกันอ่ะ มีสกรีนนิดนึงข้ามไปจึกจึกจักจักแล้วก็รอยิงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเกมที่ทำให้ผมคิดถึงเดนิสชูเดอร์มากหนึ่งเกมเลย ผมรู้สึกว่า ตอนที่ชุดอื่นเนี่ย อย่างสมัยก่อนนู้นก็จะมีลอนโดนะลงมาปุ๊บก็จะจ่ายแบบ assist จ่ายทะลุอะไรเงี้ย มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งของเกม หรือว่าการมี เดนิสชูเดอร์กระชากลากเลื้อยสกรีนทะลุเข้าหาห่วงให้เกิดการลุมอะไรเงี้ย มันมีการเปลี่ยน speed มันมีการวิธีคือสไตล์มันไม่เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าตอนนี้การ์ดเลเกอร์มันสไตล์ใกล้กันมากเกินไปอ่ะ มันไม่มีใครมาคอยเปลี่ยนเกมกระชากเกมอะไรเงี้ย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่คิดถึง เดนิสชูเดอร์แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำคุณ ถ้าคุณดูอ่ะคุณจะรู้สึกเลยว่า พอเลบรอนเจมไม่อยู่อ่ะ เกมมันตื้อๆมันตันๆ มันทำอะไรเขาไม่ได้อะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้มันดีขึ้น ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกัน ก็ ทุกครั้งที่เลเกอร์ชนะสำคัญเสมอนะครับ ไม่ว่าเกมนั้นจะเจอทีมใหญ่ทีมเล็ก ปีนี้ NBA โหดมากๆ ทุกเกมมีความหมายนะครับ เอาแหละ นี่คือภาพรวมหลังเกมก็มาคุยกันหลังเกมเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ อ๋อโอเค เฮ้ย ช่วงนี้มัน <laughs> ช่วงนี้คลิปดูคนดูน้อยจัดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเพราะผมทำงานเยอะด้วยแล้วก็ไม่ค่อยว่างเหมือนเดิม เอาเป็นว่าถ้าอยากดูอะไรและคิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่คนสนใจก็พิมพ์มาได้เลยก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ อ้าว ลืมก็มีเขียนไว้นะครับ วันนี้มี breaking news breaking news เนี่ยคือเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยได้ย้ายทีมสมใจแล้วในช่วงบ่ายวันนี้ที่บ้านเรานะครับ เจมส์ฮาร์เดนได้ไปลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ไปพร้อมกับ PJ Tucker ไปพร้อมกับฟิลิปเปตรูเซฟแล้วก็ส่วนฝั่งฟิลาเดลเฟีย 76er เนี่ยจะได้นิโคลัสบาทูม ได้มาคัสมอริส ได้โรเบิร์ตโควิงตัน ได้เคเจมาติน แล้วก็ได้สิทธิ์ draft หลายสิทธิ์เลย ซึ่ง ตอนนี้อันนี้เรายังไม่ได้อ่านของฝรั่งเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปอ่านคืนนี้ แต่ผมมองว่าภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าบางคนก็บอกว่า Clipper win เพราะว่าได้ทั้งฮาร์เดนได้ทั้งทักเกอร์ แต่ผมรู้สึกว่าฟิลาเดลเฟียก็ไม่ได้เสียเปรียบนะ อย่างน้อยได้สิทธิ์ draft มาแล้ว 2 ตัวที่ผมสนใจเนี่ย นั่นคือโรเบิร์ตโควิงตันแล้วก็เคเจมาติน ผมรู้สึกว่านิกเนิร์สเนี่ยชอบผู้เล่นแบบนี้ผู้เล่นไซส์สวยๆ หุ่นดีๆ แล้วเอามาฝามาขุนได้ ผมรู้สึกว่าโรเบิร์ตโควิงตันกับเคเจมาติน2คนนี้น่าจะเป็นผู้เล่นที่เข้าทางนิกเนิร์สเดี๋ยวมาดูว่านิกเนิร์สเนี่ยจะปั้นยังไง แล้วก็นิกเนิร์สเนี่ยในปีที่เขาได้แชมป์เนี่ยเขาก็ใช้ตัวเก่าเนอะเขาใช้ในปีที่เขาได้แชมป์เนี่ยเขาใช้ใครนะ เขาใช้แดนนี่กรีนนะเป็นตัวเก่าไหมก็เก่าอยู่ แล้วก็มีพาวกาซออะไรอย่างเงี้ยมีเซิร์ชอิบาก้าเขามีตัวเก่าไว้คอยพักเกมเปลี่ยนเกม เรารู้สึกว่าการได้บาทูมกับมอริสไป แล้วเป็นตัว 3 แต้มด้วย บางทีอาจจะเพิ่มอาวุธ อาจจะเพิ่มมิติให้ซิกเซอร์ ก็ภาพรวมซิกเซอร์ trade ดีแล้ว เพราะว่าเมื่อฮาร์เดนไม่มีใจ trade ไปดีกว่า อย่างน้อยได้อะไรกลับมา แล้วก็ปั้นให้ไทริสแม็กซี่เนี่ยรับบทมือ 2 ไปเต็มๆเลยคู่กับโจเอล เอมบีดเลย เดี๋ยวว่ากัน ส่วนฝั่งคลิปเปอร์โห คราวนี้ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ ไม่เสียเทอร์เรนซ์แมนแล้วก็เก็บเจมได้เจมฮาร์เดนมา มีเวสบุกมีพอจอร์จมีคาวาย มี 4 มหาเทพ ตอนนี้คือดูไม่ออกเลยว่าเขาคลิปเปอร์จะเป็นยังไง แต่ถามว่าก็ต้องกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์หนึ่งทีมอะสำหรับผมนะสำหรับลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ก็คิดว่าดีลระหว่างคลิปเปอร์กับซิกเซอร์ใคร win ในดีลนี้ คอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ